สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาหาน้องบ่อปลานะครับทุกคนนะ ก็วันนี้ได้มากับน้องต้นมันสองคนนะครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งวันนี้ผมนะครับก็ได้เอาขนมมาให้น้องบ่อปลาด้วยนะ มีเป็นนมนะครับผม แล้วก็ขนมปังนี่ก็จะให้ลุงกินกล่องหนึ่งแล้วก็ให้น้องกินกล่องหนึ่งนะ แล้วก็ให้ขนมคนละถุงคนละห่อนะทุกคน ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวน้องต้นไม้เนี่ยจะเรียกลุงครึ่งคนครึ่งผีเนี่ยออกมานะทุกคนไม่รู้ว่าลุงจะออกมาเมื่อไหร่นะผมกับน้องต้นไม้ก็มานั่งรอได้สักพักหนึ่งละไม่รู้ว่าวันนี้ลุงไปทำอะไรมานะตอนนี้ยังไม่ออกมาเลย โอเคทุกคนก่อนจะเข้าไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ตามด้วยนะ ไม่รู้ว่าน้องบ่อปลาเนี่ยยังอยู่ที่กระต๊อบหลังนี้หรือเปล่านะนี่นะกระต๊อบผมมาถึงกระต๊อบแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูนะว่าน้องตื่นหรือยังหรือว่าน้องอ่ะยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเข้าไปกันเลยดีกว่า ไปกันโอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูน้องบ่อปลากัน ผมว่าน้องยังไม่ตื่นแน่ๆเลยนะลุงแกก็ยังไม่ออกมาเลยนะก็รอดูวันนี้ ถ้าลุงอยู่อ่ะผมจะให้น้องต้นนั้นบอกลุงนะครับว่าเฮ้ยมาแล้วโอเคอ่ะนี่นะผมจะให้น้องต้นนั้นบอกกับลุงนะครับว่าให้เฝ้าน้องบ่อปลาอยู่ที่นี่นะเพราะว่าน้องบ่อปลาอยู่คนเดียวนะแล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยเอาน้องบ่อปลาไปดูแลเลยนะอีกอย่างเนี่ยทุกคนน้องบ่อปลาเนี่ยไม่อยากไปไหนนะเดี๋ยวซ้ายโลเลยโลอามาลีอังเคิลลุงแกออกมาจากป่าเพิ่งเมื่อกี้เองนะทุกคน ผมกับน้องต้นมันเนี่ยก็นั่งรอลุงได้สักพักหนึ่งเลยนะ ก็ทีแรกว่าจะซื้อรองเท้าให้ลุงแกอยู่นะ ผมไปซื้อเมื่อกี้เขาหมดนะครับรองเท้าหมดเนี่ยซ้ายพี่อังแบบชโนนะผมจ้าอังชโนบะอังนี่ทุกคนให้ลุงเนี่ยกินนมก่อนแล้วก็นมปังกูชีกู
กูเด้บะกูเด้บะอากูตาวีอเนาะตาวีอาบะอ๋อ
นี่ทุกคนเอานมให้ลุงกินนะไม่รู้ลุงเคยกินหรือเปล่า เพิ่มแรงให้ลุงแกก่อนนะ แล้วก็วันหลังค่อยเอาของกินมาให้ลุงนะ วันนี้ผมว่าจะซื้อเสื้อกับรองเท้าให้ลุงสักหน่อยแหละ แต่ว่าร้านรองเท้าเนี่ยมันหมดนะ รองเท้าที่ลุงจะใส่ได้ผมดูแล้วมันหมด ผมก็เลยเดินทางมาก่อน แล้วก็ซื้อขนมให้ลุงไปก่อนนะ ทุกคนน้องเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระต๊อบนะ ไม่รู้ว่าน้องไปไหน เนไซ นาซีอะ อาลีคุดอะ
อยู่ต้องทุย
ฮะ
อยู่ต้องทุย
อ๋อ น้องตะวันบอกว่าน่าจะไปดูหมา น้องหมาหรือเปล่า ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ ใหญ่นะถ้วยนะ อ๋อ ผมถามน้องตะวันว่า น้องหมาเนี่ยอยู่ไกลไหม น้องบอกว่าอยู่แถวๆนี้เองนะ ก็ตอนเนี้ยน้องตะวันก็พูดไทยได้เยอะเลยนะทุกคนนะ ก็ฝึกน้องแล้วนะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งน้องบอกว่าน้องจะเปิดช่องนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยผมต้องสอนน้องอะอ่านหนังสือก่อนนะ น้องอ่านหนังสือไม่คล่องเลย ไม่ใช่ไม่คล่องดิ อ่านไม่ออกเลยนะทุกคน ก็ต้องสอนน้องไปก่อน แล้วก็น้องต้นมันอะจะเปิดช่องนะครับ นี่แหละ คืนนี้ก็ให้ลุงเฝ้าอยู่ที่นี่เลยนะ เดี๋ยวกลางดึกกลางดื่นเนี่ย ผมกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายน้องนะ ผมเนี่ยเลยให้ลุงแกเนี่ยมาเฝ้าน้องนะ วันนี้คิดได้พอดีเลย ให้ลุงเนี่ยมาเฝ้าน้องเลยนะ โห หินเยอะมากเลยนะ โอ้ บรรยากาศดีมากทุกคน ดูดิ บรรยากาศดีมาก พูดอะ อ๋อ ทุกคนน้องอยู่นี่ ไหน ลุงหมาอยู่ไหน ต้นไม้ ฮะ ไหนหมาอยู่ไหน น้องหมาอยู่นี่หรือเปล่าวะ ไม่มีนะทุกคน เห็นต้นมันบอกว่าน้องมาเล่นกับน้องหมาหรือเปล่านะ คว้า คว้า เหมือนนั่นแหละ เหมือนฉันนั่นแหละ ฮะ ไหนวะหมา ไม่มีหมาล่ะ ต้นไม้ ช่วยเว้ย ผมอยากเห็นหมา เฮ้ย
เอามือ
เอามือ อะไร มันเห่าแล้ว แม่มัน ตัวแม่นะ น่าจะห่วงลูกมากเลย ลูกมันเนี่ยผมว่าน่าจะมีคนเอาไปแล้วนะ เห็นน้องนั่งร้องไห้เลยอะ นี่นะแม่มัน แม่ของหมานะ ดูทุกคนน้องนั่งเสียใจผมว่า น้องน่าจะ เสียใจเรื่องหมาของน้อง เพราะว่ามีคนเนี่ยเอาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่เจอหมาแล้วอะ ไล่มา เนี่ยทุกคน ลุงแกคุยกับน้องได้ด้วยอ่ะ ผมก็ เพิ่งเคยเห็นนะ นี่เหมือนลุงแกบอกอะไรน้องสักอย่าง นี่ทุกคนน้องกินแล้ว ประมาณ บอกลุงเลยว่าให้เฝ้าน้องอยู่ที่นี่
我的哟。
เห็นน้องตอนนั้นบอกกับลุงนะเมื่อกี้เห็นคุยกัน บอกว่าให้เฝ้าน้องอยู่ที่นี่นะ ห้ามไปไหนนะ นี่ทุกคนดูทรงกระต๊อบที่พี่ใหญ่ทำครับ ทรงสวยมากๆเลยนะ บรรยากาศดีน่าเข้าไปอยู่มากๆเลย แล้วก็ทุกคน น้องเนี่ยไม่อยากให้ออกกล้องนะทุกคนน้องไม่ให้ถ่ายเลยนะ นี่ดู โลอบะนี่ไซอาชีเตีย นี่เดี๋ยว คืนนี้ก็ให้ลุงเนี่ยนอนเฝ้าน้องอยู่ที่นี่เลยนะ แล้วก็ ก่อนมืดผมจะเอาของกินของอะไรมาให้พวกเขา กัน นี่เดี๋ยวให้ลุงเฝ้าอยู่ที่เนี่ยแหละ เอากล้องมา นี่ใส่ เอากล้องมา นี่แบ่งขนมให้น้องต้นมันกินด้วยนะ น้องร้องไห้นะทุกคนน่าจะเสียใจเรื่องหมาแหละนะ เมื่อกี้หมาผมไปผมไม่เจอเลยเจอแต่ตัวใหญ่ๆ
没上过来。
เหมือนลุงแกจะเช็คความปลอดภัยให้นะ เดินดูรอบๆ ลุงแกเดินเช็คความปลอดภัยให้แล้ว ดูร่างลุงดิ กำยำมากแน่นทุกจุดเลยนะ ลุงเป็นคนแบบที่แข็งแรงมากนะผมดูเนี่ย ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยอายุขนาดนี้เนี่ย วิ่งแบบวันนู้นเนี่ยไม่ไหวแล้วนะผมดูเนี่ยแรงแกเยอะมากๆเลย ขนาดอายุเยอะขนาดนี้แล้ว ลุงแกเดินรอบๆเหมือนจะเดินเช็คอะไรสักอย่าง
Loh, kok ya, ya.
เอากุ้ยท้ายน้อง เดี๋ยวเผลอเอานะ เดี๋ยวเวเอากุ้ยเอิญ นี่ครับทุกคน ลุงเดินดูให้น้องทั่วเลยนะ ตั้งแต่ที่น้องต้นมันบอกว่าให้นั่งเฝ้าอยู่ที่นี่นะ ลุงแกก็ เดินดู ทั่วเลยนะ ผมคิดว่าแกน่าจะเช็คความปลอดภัยให้น้องแหละเพราะว่าคืนนี้ ลุงจะต้องอยู่กับน้องนะ นี่ครับลุงแกเดินเช็คแล้วนะ ก็ยังไงผมก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนจากด้านนอกเลยนะ สถานที่ที่พี่ใหญ่เอาน้องมาใกล้ๆเนี่ยมันติดกับรีสอร์ทเลยนะนี่ทุกคนเห็นไหม มันติดกับรีสอร์ทเลยนะ เราก็เลย แบบเสียงดังนิดหน่อยนะทุกคนยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะพี่ใหญ่เนี่ยก็น่าจะ ไม่อยากให้น้องอ่ะอยู่ไกลจาก บ้านของเขามากนะทุกคนก็เลยให้น้องอ่ะอยู่บนไร่นะมันใกล้ดีนะแล้วก็เวลามาดูแลเนี่ยมันง่ายกว่านะ มันจะเลียเขาแหละ นู่นครับดู ลุงแกเดินดู ลุงแกยังเดินดูอยู่เลยนะ ยังไม่ไปไหนเลย เออเนี่ยไซ นั่นหลัวมา โอ้โหน่ะเพอแล้วอยู่อ่ะ เกอมาท้ายละ โกะมา ก็สบายใจได้เลยนะทุกคนนะ ผมบอกได้เลยครับว่าถ้าลุงแกเฝ้าน้องนะลุงเนี่ย น้องเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะถ้าลุงแกนั่งเฝ้าน้องอยู่ที่นี่นะสบายใจได้เลยครับผม
เดี๋ยวแกเลยเยอะ แกเลยเยอะ
รถมันเรียกมาแล้วนะ
แล้วคุณพี่อ่ะกมาท้ายอ่ะ เลยดูดีๆอ่ะ
น้องมันบอกดูดีๆนะ เดี๋ยวน้องมันจะกลับแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งแล้วก็นอนเป็นเพื่อนน้องสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วก็ค่อยเดินทางกลับนะ โอเค มา ชวงอะ ชวงแล้วนะ
แต่มอเนาะ ตากูแต่เจ๊แต่เจ๊ปะ
อืม
แต่
อาโย
aku kita udah.
อาโยอย่าพี่มองจอแล้วก็โยเยโอโคนะ โอโคนะเลยโย นั่นนะก็มึงนั่นนะก็เพลเมื่อกี้อังเข้าย่างมันนะก็ ก็ทุกคนผมบอกน้องนะว่า คืนนี้เนี่ยผมให้ลุงเขานะครับ เฝ้าน้องนะ เพราะว่าถ้าน้องอยู่คนเดียวเนี่ย ผมกลัวน้องเนี่ยจะโดนคนแปลกหน้าเนี่ยเข้ามาทำร้ายนะ ก็บอกน้องไว้ก่อนนะ เพื่อที่น้องเนี่ยจะได้ไม่กลัวลุงนะ ผมกลัวน้องจะกลัวลุงไงก็เลยบอกน้องไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยพี่แฝดก็คงจะขึ้นมาบนไร่ละแล้วก็มาดูแลน้องต่อนะ ตอนนี้ก็จะนอนเล่นแล้วก็นั่งเล่นเป็นเพื่อนน้องไปก่อน อายุนะโอนะ นะใจกลางเลยอะก็เลยอยู่อะ นี่นะใจนะนะเบิร์ดท้อง นะ นะนะลัวอะ ลีน้องจ้องเลยอยู่ นะลัวนะ บรรยากาศดีมากครับทุกคน บรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยนะ ก็คิดถึงน้องครับน้องน่ารักมากครับนี่นะผมเห็นแต่ในคลิปผมมาดูตัวจริงน้องน่ารักมากก็เลย มาหาน้องอีกรอบนะ ตอนนี้ก็มาหาน้องรอบที่สองแล้วครับผมนะ ก็เห็นน้องเนี่ยน่ารักดี โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องต้นมันเนี่ยจะ เดินทางกลับกันละ นี่ก็จะไป นั่งดูนะครับว่าถ้าเราไปเนี่ยลุงยังจะอยู่กับน้องอยู่ไหมลิก็พอลูก โอเค รอดูนะว่า ลุงจะเฝ้าให้ผมหรือเปล่านะ รอดูกัน เดี๋ยวนั่งดูสักพักใหญ่ๆนะ ลุงแกจะเฝ้าให้เราหรือเปล่านะ นี่ใส่ <coughs> น่ะตัวนะ เอามาชินะเอามาโอ้โหชูซะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
อาจารย์ชื่อ
อืม
ก็ผมถามน้องต้นมันว่า คิดว่าลุงแกเนี่ยจะเฝ้าน้องให้เราไหม ลุงบอกว่าเฝ้านะ น้องต้นมันบอกว่าลุงเฝ้านะ ลุงไม่ไปไหนหรอก ให้มันรอดู เฮ้ย แกเดินเฝ้าเลยว่ะ ดูดูดู แกเดินเฝ้าน้องตลอดเลย น้องจะไปไหนไม่ได้นะ เฮ้ยโคตรแจ๋วอะดูดิทุกคน แจ๋วมากนู่นครับ น้องไปไหนลุงก็เดินตามหมดเลยนะ เหมือนจะตามคำสั่งที่น้องบอกเลยอะสุดยอดมาก ลุงแกเดินตามเลยอะโอเค ตอนนี้ก็อุ่นใจได้แล้วนะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวช่วงเย็นๆเอาของกินมาให้ลุงกับน้องนะเนี่ยท้ายแล้วเนี่ยท้ายโอเคทุกคน ก็ตอนนี้อุ่นใจได้ละ ดูลุงแกก็ดูน้องตลอดเลยนะ แล้วน้องไปไหนเนี่ยลุงก็เดินตามเลยอะโอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านละ ตอนนี้ก็อุ่นใจละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าทุกคน